เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศและโอกาสต่างๆกันนะคะ เสื้อผ้าที่เราสวมใส่เป็นประจำทุกวัน ถ้าเรารู้จักเลือกใช้ได้อย่างเหมาะสม ก็จะทำให้เราเกิดความมั่นใจ ช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพของเราให้ดูดีมีสง่า และทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกชื่นชมอีกด้วยค่ะ เอ๊ะ สภาพอากาศตอนนี้เป็นยังไงนะ เด็กๆจะเลือกสวมชุดแบบไหนกันเอ่ย เด็กๆรู้สึกว่าตอนนี้อากาศร้อนมากเลยใช่ไหมล่ะคะ อากาศร้อนแบบนี้ควรสวมใส่เสื้อผ้าเนื้อบางที่ทำจากผ้าฝ้าย ซึ่งจะซับเหงื่อและระบายอากาศได้ดี สีของเสื้อผ้าที่ใช้ควรเป็นสีอ่อนๆ เช่น สีเหลือง สีขาว สีฟ้าอ่อน สีชมพูอ่อน เพราะจะดูดความร้อนได้น้อย ผู้สวมใส่จึงรู้สึกเย็นสบายค่ะ ถ้าเกิดว่าฝนตกล่ะคะ เด็กๆจะใส่ชุดแบบไหนนะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าฝนตกเด็กๆควรสวมใส่เสื้อกันฝนที่ทำจากพลาสติกหรือกางร่ม เพื่อป้องกันร่างกายไม่ให้เปียกน้ำฝน นอกจากนี้ถ้าเสื้อผ้าที่เราสวมใส่อยู่เปียกชื้น เพราะน้ำฝน เมื่อกลับถึงบ้านควรรีบถอดเปลี่ยนทันที ไม่ควรสวมไว้ เพราะจะทำให้เป็นโรคหวัด หรือโรคปอดบวมได้นะคะ และเมื่ออากาศเริ่มเย็นลง เราควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อหนานุ่ม และสวมเสื้อกันหนาวทับอีกชั้นหนึ่ง ถ้าอากาศเย็นมาก อาจสวมหมวกและถุงมือ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นมากยิ่งขึ้น สีเสื้อผ้าที่ใช้เมื่ออากาศหนาวเย็น ควรเป็นสีเข้ม เช่น สีดำ สีแดง สีน้ำเงิน และสีม่วง เพราะจะช่วยเก็บความร้อนได้ดี ทำให้ผู้สวมใส่รู้สึกอบอุ่นค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสกันค่ะ คนเราไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในบ้านตลอดเวลา บางครั้งต้องออกไปทำกิจกรรมต่างๆนอกบ้าน เช่น ไปโรงเรียน ไปเที่ยว ไปออกกำลังกาย ไปเยี่ยมผู้ใหญ่ ไปทำบุญที่วัด ไปร่วมงานรื่นเริง ไปร่วมงานแต่งงาน หรือไปร่วมงานศพ ซึ่งเสื้อผ้าที่สวมใส่เพื่อทำกิจกรรมแต่ละอย่างนั้น แตกต่างกันตามกฎระเบียบ กติกา มารยาท วัฒนธรรมและประเพณีของแต่ละสถานที่ที่เราไป ดังนั้นการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาส จึงหมายถึงการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับกิจกรรมที่เราทำ และสถานที่ที่เราไปค่ะ เสื้อผ้าสำหรับใส่อยู่กับบ้าน ควรเป็นแบบเรียบง่าย สวมใส่สบาย สะดวกต่อการลุกนั่ง หรือทำกิจกรรมต่างๆ เสื้อผ้าที่สวมใส่เล่นกีฬาหรือออกกำลังกาย ควรเป็นเสื้อผ้าที่ขนาดพอดีตัว ไม่คับหรือหลวมจนเกินไป เพื่อให้สะดวกต่อการเคลื่อนไหว นอกจากนี้เนื้อผ้าควรซับเหงื่อและระบายความร้อนได้ดี เสื้อผ้าสำหรับใส่นอน ควรเลือกชุดที่หลวม สวมใส่สบาย ไม่รัดแน่นจนเกินไป ถ้าอากาศหนาว ควรสวมชุดนอนที่เป็นผ้าเนื้อหนา และถ้าอากาศร้อน ควรสวมใส่เสื้อผ้าเนื้อบาง ชุดนักเรียน ควรเป็นชุดนักเรียนที่ถูกต้องตามกฎระเบียบของแต่ละโรงเรียน และมีเนื้อผ้าที่ทนต่อการซักรีด เพราะเป็นชุดที่ใช้เป็นประจำ เสื้อผ้าสำหรับใส่ไปเที่ยว ควรเป็นชุดที่เหมาะสมกับสถานที่และคล่องตัวในการเดินทาง เสื้อผ้าสำหรับใส่ไปทำบุญที่วัดและไปเยี่ยมผู้ใหญ่ ควรเป็นชุดที่มีรูปแบบที่สุภาพเรียบร้อย สีไม่ฉูดฉาด เช่น เด็กชายนุ่งกางเกงขายาวกับเสื้อเชิ้ตแขนยาวหรือแขนสั้น เด็กหญิง นุ่งผ้าถุงหรือกระโปรง สวมเสื้อที่ปกปิดมิดชิด ชุดไปร่วมงานเลี้ยงรื่นเริงและงานมงคล เช่นงานแต่งงาน ควรมีสีสันสดใส มีรูปแบบและลวดลายสวยงามตามความชอบของผู้สวมใส่ ชุดไปร่วมงานศพ ซึ่งเป็นงานที่เจ้าภาพรู้สึกโศกเศร้า ควรเป็นชุดสีดำ สีขาว หรือสีขาวดำ เพื่อเป็นการให้เกียรติกับเจ้าภาพและผู้เสียชีวิต เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้วิธีการเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศและโอกาสแล้ว ก็อย่าลืมนำความรู้นี้ไปใช้กันด้วยล่ะ คลิปต่อไปครูแปมจะมาสอนอะไรเด็กๆอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ